ส่งรักส่งความสุขกับปฏิทินปันสุข SHAWPAT ส่งรักผ่านอักษรเบรลล์ปี สอง ค่ะ
ปฏิทินเก่ามีค่า เพื่อส่งมอบเป็นสมุดอักษรเบรลล์สำหรับผู้พิการทางการมองเห็น
สุขกับการให้ภายใต้แนวคิด SHAWPAT เพื่อสร้างสังคมปลอดภัย
การให้ทำลายกำแพงแห่งความมืดมิด
เชื่อในพลังแห่งการให้ เพราะการให้ไม่มีที่สิ้นสุด
สมาคมส่งเสริมความปลอดภัยขอขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุกท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เราหวังอย่างยิ่งว่ากิจกรรมครั้งต่อไปจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นตัวแทนของซิสเตอร์คุณครูเจ้าหน้าที่หมอที่ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพรานทุกคนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพวกพี่ๆนะคะที่ได้มาชมกิจการงานต่างๆของพวกหนูในวันนี้ค่ะ พวกหนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆค่ะที่พวกพี่ได้สละกำลังใจกำลังกายกำลังทรัพย์มาให้พวกหนูในวันนี้ค่ะ พวกหนูขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกพี่ๆเคารพนับถือนะคะจงดลบันดาลให้พวกพี่ๆนะคะมีความสุขค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะและพวกหนูไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนน้ำใจดีของพวกพี่ๆในวันนี้นะคะนอกจากคำภาวนาที่พวกหนูจะมอบให้ค่ะขอบคุณค่ะ